โอ้ยวันนี้เป็นไรปีโป้คึกคักแท้
ไม่อยากพลาด
วันนี้คึกอะไรวันนี้คึกอะไรเว้ยดูสเต็ปโอ้ยเอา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  เอาเอา เฮ้ย โอ้ยอย่าแรงขนาดนี้อย่าแรงขนาดนี้โอ้ยตายตายตายรุนแรงเกิน รุนแรงเกินนะ รุนแรงครับ ไปทางไหนล่ะมาทางนี้มาทางนี้ ตกอีกแล้วครับวันนี้มาอีกแล้วฝน ชุ่มฉ่ำอีกแล้ว บ้านพ่อถินฝนตกอีกแล้วครับ เย็นสบายเลย อันนี้ฝนตกมาอีกแล้วพี่ป้อพี่ป้อ พี่ป้อมาเล่นฝนฮะเล่นฝนสิลูกฮะ เย็นดีๆเย็นดีๆมามาพ่อดูฝนเนี่ยฝนตกฝนตกฝนตกดูดิ ฝนตกครับ ยืนดีๆยืนดีๆครับยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆว้าว้าอ้าวฝนตกมาแล้วฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้วครับ วันนี้ปีโป้อารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยถึงว่าไปฝนถึงตกนะ ปีโป้คึกคักนี่เองฝนถึงตกครับ ค่ะค่ะ ฝนตกอย่างแรงแล้วมาอีกแล้วครับวันนี้บ้านพ่อถินฝนตกอีกแล้ว ฮึบ เอาเอา เอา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 วนวนทำไมครับ ฮะวนทำไมวนทำไมครับ พวกเราเบิ้งเบิ้งเบิ้งบักหลายเบิ้งฝนตกปุ่นอ่ะ พวกเราฝนตกปุ่นนะ ฝนตกแรงเลยเห็นไหมพี่โป้ ง่วงนอนแล้วสิ ง่วงนอนแล้วสิเห็นฝนตกอยากออกมาข้างนอก นอนหลดนอนหลดนอนเล่นเลย นอนเลยครับนอนเลยครับ นอนเลยครับฝนตกเย็นสบายแล้วครับ ฝนตกแรงอีกแล้วครับที่บ้านพ่อถินฝนตกแรงอีกแล้ว